ครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้ สำหรับคอกงัวพ่อวานนะครับแม่ใหญ่แม่นี่เนาะ
ยังง่ายอยู่ดอก
อ่าผม ตอนนี้ครับผมก็ได้มาส่ง งัวนะครับผม กับบอก บอกไก่เลยครับมื้อนี้บอกไก่เลยหากินไก่อีกแล้วครับหากินไก่อีกแล้วสำหรับคอกงัวพ่อวานเนาะ <laughs> ระยะทางเกือบ หกร้อยโลได้ครับผม อ่า อำเภอทาลีครับ บ้าน บ้านยังนะพ่อ บ้านโคกใหญ่นะครับบ้านโคกใหญ่ ตำบลโคกใหญ่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับมาเลยครับนี่คุณพ่อครับคุณพ่อเด่นนะครับเนาะ คุณพ่อเด่นเจ้าของงัวคนใหม่ของ แม่นี่นะครับพ่อบ้านมาน้ำกันครับเมื่อคืนนี่ออกรถมาตั้งแต่ สามทุ่มครึ่ง <laughs> สามทุ่มครึ่งครับเดินทางสามทุ่มครึ่งอ่ะจวดมาครับบ่าวยันอ่ะเพิ่งจอดรถได้พักหนึ่งครับผมเอางัวลงเรียบร้อยแล้วนะครับถึงแล้วถึงแล้วถึงโดยปลอดภัยนะครับ <laughs> ถึงโดยปลอดภัยดีครับผม เออ กับบ่อยากมาเด้อครับยานหอดสวยยานตีครับไปคำครับพอระยะทางมันก็ไกลอยู่ครับนะ ถึงที่ไกลซ้ำใดก็สร้างครับบ่าวยันก็มาได้เสมอครับไปได้ทุกที่ครับไปได้ตลอดครับผม นะ จังหวัดเลยนะครับผมมื้อนี้อ่ามาหากินไกลๆในบรรยากาศครับผมโอ้ยเลาะผู้เลาะเขามาครับผม <laughs> เลาะผู้เลาะเขามาครับผมบรรยากาศพื้นที่เพิ่นก็สวยงามครับเป็นบ้านสวนเนาะ บ้านสวนป่ายางครับผมอ่า พ่อวานกำลังสิเปลี่ยนเข้าใหม่ให้นะครับ อ่าขอใส่เข้าสวยๆเนาะใส่กระดิ่งอ่ะใส่กระดิ่ง ใส่กระดิ่งสวยๆให้ลงมากับเพิ่นก็เลี่ยมหญ้ากินหญ้าดีครับผม ทุกอย่างปลอดภัยดีสมบูรณ์ดีครับ บ่มีปัญหาครับ โอเคเนาะ
ลูกเขาหลายตัว
<laughs> ครับผมไก่ไก่บ่มีปัญหาครับสำหรับบ่าวยันครับผมสำหรับของงัวพ่อวานเด้ออ่าไปส่งในเบิร์ดครับขอแค่ราคาตกลงกันได้เนาะ ถึงจะไกลเกินอ่า กิโลที่ ว่ากันไว้นะครับผมก็มี มีมีค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆคุณพ่อคนกะเพิ่มเติมให้มาเนาะบ่ว่ากันครับผมจังได๋กะ ไปได้ครับไปได้ บ่ต้องห่วงตรงนี้เนาะ ตกลงกันได้ครับผม ครับก็มีเคสนี่แหละครับไกลสุดเท่าที่เท่าที่ไปส่งมาเนาะครับเนาะอ่าปกติก็สิบ่บ่บ่รับเคสที่ไกลเกินเกินกิโลที่ที่ที่ว่ากันไว้เนาะเอาแค่ในระยะสองร้อยโลบ่เกินแต่ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นถึกชะตากับงัวตัวนี้เพิ่นชอบตัวนี้เพิ่นสนใจตัวนี้แฮงนะครับผมอ่า ก็เลยได้ครับผมก็เลยได้คุยราคากันตกลงค่าน้ำมันน้ำมันกันเพิ่นก็เพิ่มเติมให้เนาะ โอเคบ่มีปัญหาตรงนี้นะคุณพ่อเพิ่นก็ใจดีครับผม คุณพ่อเพิ่นก็ใจดี สำหรับงัวแม่นี่เนาะ มาฮอดมาถึงใหม่ๆก็ยังยัง ต้องปรับสภาพจักหน่อยหนึ่งครับผมเมื่อยเลี่ยมยาดีกินยาดีครับ เลี่ยมยาดีกินยาดีบ่ต้องห่วงครับผม สบายใจได้เลยครับ บ่มีทกมีถอนนะครับ อืม นะพ่อว่านก็จัดการ ล่ามให้คุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับ จังได๋ก็กราบขอบคุณคุณพ่อนะครับเนาะอ่าที่ เป็นเจ้าของใหม่ของงัวตัวนี้นะครับขอบคุณคุณพ่อคุณพ่อเด่นนะครับเนาะอ่าเขาเรียกชื่อเล่นธรรมดากันคุณพ่อเด่นอ่าบ้านโคกใหญ่อำเภอท่าลี่จังหวัด เลยนะครับจังหวัดเลย <laughs> โอ้ไปอีกจักหน่อยนึงก็ฮอดท่าลี่ก็ข้ามลาวได้แล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ครับอีกว่ากี่กิโลครับสิบกว่าโลเองเนาะครับเนาะอ่า
อีกสี่กิโลน่ะ
สิบกว่าโลอ่ะ โอเคขอให้ คำคำคุ้นคุ้นพูนกำไรคุณพ่ออีกเด้อครับเด้อ ครับผมขอบคุณหลายๆคุณพ่อ
ขาดทุนหกพันเลย
<laughs> ครับ
ซื้อซื้อตัวแล้วนะขาดทุนหกพัน
อืมอ่ะมันก็มีกำไรมีขาดทุนเนาะช่วงนี้งัวลงเนาะพ่อเนาะครับผม
ตอนตอนตก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้อ่าบ่าวยันก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เนาะ
เออ
ซื้อแบบว่า
ก็ขอ ขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามนะครับผม ช่อง YouTube บ่าวตึงปทุมราชนะครับผมกับของงัวพ่อว่านนะครับทีมงานบ่าวยันจัดส่งให้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อมีงัว ใหม่ๆมานะครับ ที่ยังอยู่ในคอกงัวพ่อว่านอยู่ที่ยังบ่มีเจ้าของสนใจก็รีบโทรจับจองนะครับด่วนครับผมเพราะว่า งัวมาไวไปไวครับผมจังได้กะ ขอฝากไว้แล้วกันครับ ตกลงราคาต่อรองราคากันได้นะเฮาไปได้เฮาก็ไปนะครับผม บางที่บางตัวราคาก็ อาจสิบ่ถึงในระยะทางก็ คอยตกลงกันเอาครับผมก็พอว่านเนาะอ่าคุยกันได้ก็ไปให้ได้ครับผมพายันบ่มีปัญหาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ